กลับมาอีกครั้งกับการแกล้งคนในเมือง Brookhaven จะเป็นยังไง จะโดนด่าหรือเปล่า ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมาแกล้งคนในเมือง Brookhaven อีกแล้ว เย้ วันนี้นะคะ เหมือนจะมีบ้านใหม่ด้วยนะคะทุกคน Brookhaven ก็ได้แบบอัปเดตมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มปล้นกันเลยดีไหมคะทุกคน แต่ก่อนไปปล้นนะคะ เราขอไป เตรียมของก่อนนะคะทุกคน เฮ้ยเจอพิกัดแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังวิ่งไปหลังบ้านมันนะคะ เพราะว่ามันกำลังแต่งตัวอยู่นะคะทุกคน ขออนุญาตถือถุงนอนแล้วก็เข้าบ้านนะคะ คุณผู้หญิง <laughs> นิดนึงนะคะ ขออนุญาตปล้นหน่อยนะคะ อุ๊ยขออนุญาตแกล้งหน่อยนะคะ แต่ขออนุญาต ไปวางอันนี้ก่อนนะคะทุกคนมันยากมากค่ะ ได้เลยทุกคน โอเคทุกคน ตื่นเต้นมากกว่าจะเข้าได้ มันก็ยังยืนแต่งตัวอยู่อย่างนั้น ไม่เสร็จ ขออนุญาตเสกอะไรให้ตกใจหน่อยนะคะทุกคน พยาบาลกลางบ้านหรือ อันนี้เอาวันนี้ก็ได้ แล้วก็แอบขึ้นไปข้างบนกันเลยนะคะทุกคน <laughs> น่าจะงงอ่ะแบบอะไรวะ กูกำลังแต่งตัวอยู่ทำไม บ้านกูมีแบบนี้ด้วย ขออนุญาตแอบนะคะทุกคน อุ้ย เสียงว่า เหมือนว่ามัน กำลังจะตามหา ฉันอยากนั่นไง มันวิ่งออกไปหน้าบ้านแล้วนะคะทุกคน มันงงว่าบ้านกูเป็นอะไร ขออนุญาตทำให้ตกใจนะคะ คือเดินเข้ามาแล้วเจอม้าหน้าบ้าน ขออนุญาตวางหน่อยนะดีทุกคน เอาปิดบ้านไปเลยดี เจอแล้วนะคะทุกคนบ้านนี้กำลังปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตีกลองกันมันแผลบเลยนะคะทุกคนเราขออนุญาตเป็นตัวปกติก่อนนะคะ เพื่อทำให้เขาตายใจ คิดว่าเราเป็นแขกนะคะ <laughs> คิดว่าเราเป็นมิตรนะคะ <laughs> มิตรอะไรนะเหรอ โอเคค่ะทุกคนก็กำลังปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ <laughs> ถ้าเราอยากจะเสกอะไร สักนิดหน่อย จะเป็นอะไรไหมเนี่ย ขออนุญาต นี่เลยแล้วกันตกใจไหมอ่ะเอ้ยทำไมปาร์ตี้เป็นอย่างนี้เนี่ยใครทำเนี่ยเอาหากันใหญ่เลยดี เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะโอเคมันลบออก แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราจะเสกอะไรที่มัน ตกแต่งปาร์ตี้ดีอุ้ยเราเขียนเพื่อให้เขารู้ว่าเรารู้สึกยังไงดีไหมคะทุกคนเอากดผิดทุกคน <laughs> ตื่นเต้นอ้าย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้มันก็กำลังวิ่งซ่านนะคะ ขออนุญาตเขียน ชมนะคะว่า ปาร์ตี้นี้เป็นปาร์ตี้ที่ดีมาก โอเคค่ะทุกคนทุกคนได้เห็นข้อความนี้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะน่าจะเป็นคนไทยอย่างแน่นอนนะคะอาจจะเห็นนะคะ <laughs> ตอนนี้มันคิดว่า คนนั้นเป็นคนทำนะคะ เห็นไหมคะ ไอตัวเอเลี่ยนนะคะ เราก็ทำเป็นนั่งเฉยๆเล่นปาร์ตี้ มันก็จับอีตัวเอเลี่ยนนั้น เพราะว่ามันคิดว่าเป็นคนทำแน่เลยนะคะ <laughs> ฉันไม่ได้ทำนะ ฉันเปล่านะ แล้วเราก็ ขออนุญาต ตั้งเลยนะคะ <laughs> ขออนุญาตตั้งนะคะ เฮ้ย โอเคค่ะทุกคน ถ้ามีรถพยาบาลนี่ก็น่าจะดีจริงไหมคะ <laughs> เขาเรียกว่าจะมีเสียงสีสันอะไรดีขึ้นกว่าเดิมนะคะทุกคน นี่ โหย เต้นเหรอ เต้นเหรอนายเต้นในรถเหรอ เต้นในรถไม่ดีนะ <laughs> ไม่มีใครดูกันแล้ว โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ปาร์ตี้ก็เต็มไปด้วยสนามรบของทหารนะคะ ตอนนี้ก็ตั้งบ้านทหารเต็มลานนี้เลยนะคะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็แตกตื่นตกใจขับรถชนกันไปชนกันมาแล้วนะคะ และก็มีคนยิงปืนด้วยนะคะ เหมือนจะหาว่าคนร้ายคือใครและเสียงกังวานดังบ้านป่า อุ๊ย ไม่ใช่ค่ะ เสียงรถวีวอลก็คือดังลั่นสนั่น ไปหมดเลยนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของใครไม่มีใครทราบนะคะ แต่เรา จัดการไปแล้วนะคะ ทุกคนจะมีใครออกมาด่าไม่เอ่ย เพราะว่าเรากำลังปั่นอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็มีคน เดินออกมาแล้วด่าเรานะคะทุกคน มันด่าว่ามึงนะมึง แบบว่ามันรู้แล้วนะคะ ว่าเราเป็นคนทำขออนุญาตโต้ตอบแบบน่ารักน่ารักไปนะคะทุกคน <laughs> ตอบประมาณนี้เลยนะคะ เขาน่าจะได้สาระจากเรามากๆ อ้าว เขาลบของเราออกนะคะทุกคน คือไม่เป็นไรนะคะทุกคน อ้าว อีนี่มาอีกแล้ว โอ๊ย ขออนุญาตตอบแบบมีมารยาทนะคะ แล้วก็บูดแม่งไปเลยค่ะ คือเหมือนตอนนี้ทุกคนก็จะรู้แล้วนะคะ ว่าเรานะคะเป็นคนปั่นที่แท้ทรู อุ๊ย ที่แท้จริงเนาะฮะ โอเคค่ะ ทุกคนก็ต้อง เพื่อความบันเทิงนะคะ ทุกคนอย่าไป อะไรมากนะคะ เพื่อความตลกตลกนะคะทุกคน เอ้ย เจอแบบนี้ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะทุกคน เราขออนุญาตปั่นอีกนะคะ เดี๋ยวเราคิดก่อน เราเขียนแม่งหน้าบ้านดีไหมคะ ไหนๆมันก็ด่าเราแล้ว เราก็จะปั่นให้ถึงที่สุดเลยนะคะทุกคน ไปะ <laughs> อย่าบ้ากราบอะไรดีนะ ไรอ่ะ จะเขียนอะไรเฉยเลยทุกคนมาก โอเคค่ะทุกคน อุ้ยแตง อุ้ยแตง อุ้ย อุ้ยทำอะไรไม่ได้เลย คือมันด่าเราอย่างเดียวนะคะ แล้วเราก็อ่านไม่ได้ด้วยนะคะทุกคน มานี่ก็ต้องตั้งแถวบ้านนะคะ เพราะว่าตั้งหน้าบ้านเนี่ย มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> มันด่าเราอย่างเดียวนะ เป็นใครใครหัวร้อนบ้างคะ เจอแบบนี้เราก็หัวร้อนเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไร แล้วจะทำไมอ่ะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะ ไป บ้านหลังต่อไปกันเลย เหมือน ว่ามันจะสร้างบ้านไหม มันจะแบนเราไหม ฉันกลัวนั่นไง โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาตไปหาบ้านหลังใหม่กันเลย แต่เด มาโผล่อยู่ที่นี่เลยนะคะทุกคน เป็นบ้านใหม่ที่ Brookhaven นะคะ อัปเดตเมื่อต้นคลิปที่เราปล้นไปเนาะ ไอ้ที่เราไปแกล้งนะคะ นี่แหละ จะเป็นบ้านใหม่หลังที่2ที่เราจะเข้านะคะ แต่ขออนุญาตเตรียมของก่อนนะคะ ทุกคน อยากให้เราแต่งตัวแบบไหนเข้าไปปล้นบ้าน หรืออยากให้แต่งตัวแปลกๆ แต่งตัวทุเรศ แต่งตัวอุบาทนะคะ คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะคะ ถ้าอยากให้มันแบบ challenge อยากให้รู้ว่าแบบเราจะแอบเนียนไหมที่ไม่ได้เป็นตัวดำอ่ะ อยากให้เล่นตัวสูงเป็นอะไรอย่างนี้ แต่งตัวอุบาททุเรศ คอมเมนต์มาเลยทุกคน จะทำให้แน่นอนนะคะ จะขออนุญาตเข้าก่อนนะคะ ทุกคนน่ากลัวมาก ดูดิ โอเค เข้าบ้านได้แล้วนะคะ ทุกคน จังหวะนี้ เสกอะไรดีนะ ให้เขาตกใจนะคะ ทุกคน อุ้ย ทำยังไงดีอะ ตื่นเต้นจังเลยอะ เอาเป็นบ้านนี้แล้วกันทุกคน ตั้งแถวหน้าบ้านดีไหม ให้แบบเดินลงบันไดมาแล้วสะดุดตานะคะ แบบว่า เนิน เอ้า มันอยู่ข้างนอก โอเค เลิศค่ะ น่าจะงงนะคะว่าใครเข้าบ้านกูเนี่ยเพิ่งแต่งตัวอยู่ข้างนอกนะคะทุกคน โอเค แต่ตอนนี้ขออนุญาตปรับตัวเล็กก่อนนะคะเพราะว่าเสียวค่ะ กลัวมันเห็นเพราะว่าเราจะได้แอบด้วย เกลียดการโดนแบนอ่ะ มีข้อหนึ่งนะคะก็คือถ้าสมมติเราไม่อยากให้โดนแบนคือเราต้องมาว้าย คือเราต้องมากับเพื่อนนะคะ แล้วออกปุ๊บแล้วเราเชื่อมเข้ามาในเพื่อนใหม่เนี่ย อีกรอบหนึ่งนะคะเราว้ายมันจะเห็นไหม นั่นนะคะทุกคนเราสามารถเข้าบ้านมันได้อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคเดี๋ยววันหลังมาทำคลิปกับเพื่อนแต่ว่าขอทำคนเดียวก่อน โอเคค่ะทุกคนถ้าใครอยากเห็นเราเล่นกับเพื่อนหรือไปปั่นกับเพื่อน คอมเมนต์มาได้เลยอยากดูแบบไหน เดี๋ยวจัดให้เลยนะคะทุกคน <laughs> หาจะไม่เจอนะสิ โอเคค่ะทุกคนมันน่าจะวิ่งตามหาอยู่นะคะว่าเราอยู่ไหนอยากแกล้งอีกอะ ขออนุญาต เอาเป็นอันนี้เหมือนเดิมแล้วกัน คานไปนะคะเพราะมันจะไม่มีเสียงตีนนะคะทุกคน ว้าย ว้ายว้ายว้าย กูออกแล้ว เสียว กลัวมันแบนนะคะทุกคน ไม่ใช่อะไรเลย <laughs> อ้าวไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เหมือนจะ นี่ไง เราจำได้นะคะเห็นไหมคะในบ้านว้ายมันว้าออกมาว้ายอ้าว มันลบบ้านทิ้งแล้วทุกคนไม่เป็นไรนะคะทุกคน จากที่เราแค้นฝังใจจากบ้านเมื่อกี้ เราขอมาลงบ้านนี้แล้วกันนะคะ อ้าว ล็อกเหรอ มึงล็อกเหรออ๋อไม่ล็อกแล้ว โอเคค่ะทุกคน มา ถล่มร้านมันกันเลยค่ะ ร้านเบเกอรี่อะไรก็ไม่รู้ขออนุญาตถล่มเลยนะคะทุกคน <laughs> จะบอกว่าบ้านนี้แหละมีตู้เซฟข้างบนทุกคนเรามั่ว โอเคค่ะทุกคน โอ้ยเบเกอรี่อะไรกันเนี่ยทำไมบ้านหลายอันจังเลยอ่ะ เราว่านะคะทุกคน ร้านเบเกอรี่นี่มันเงียบจริงๆเลยอ่ะ ส่งเสียงหน่อยไหม ให้มันมีเสียงแบบ ให้มันมีเสียงเรียกลูกค้านิดนึงนะคะทุกคนคนจะได้เข้ามาเยอะๆเฮ้ยขับเข้าไปใน กัน อุ้ยเปิดประตูพอดีเลยค่ะทุกคนเลิศมากโอเคค่ะ อุ้ย เอาไว้ตรงไหนดีนะ ไว้ด้านบนเลยดีไหมเนี่ย เอาไว้ตรงไหนดีพี่ชาย เอาไว้ตรงนี้ดีไหมเป็นยังไงคะ กระหน่ำไหมคะโอเคจอดไว้ในร้านนี่แหละค่ะทุกคน ไปดูผลงานกันเลยค่ะร้านเบเกอรี่อ๋อร้านเบเกอรี่อยู่นี่ไง ขออนุญาตไปซื้อร้านเบเกอรี่ก่อนนะคะทุกคน แปลงร่างเป็นผู้ดีก่อนนะคะ โอเคค่ะอุ้ยร้านเบเกอรี่โอ้โห สวัสดีติ้งนอง สวัสดีขอไปดูร้านเบเกอรี่เลยนะมีอะไรขายบ้างเนี่ยทำไมร้านสวยอย่างนี้ล่ะโดนอะไรมาเนี่ย สั่งของหน่อยค่ะ เข้าไปสั่งเองก็ได้โอ้ อุบาทมากค่ะอะไรเนี่ยมีรถวีวออยู่ในบ้านแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะ เป็นไงคะทุกคนเลิศไหม โอเคค่ะทุกคนนี่ไงมันมาแล้วเดี๋ยวเราไปบ้านต่อไปกันเลยค่ะ บ้านนี้เลยค่ะเจ้าของกำลังออกไปซื้อของพอดีเลยนะคะขออนุญาต แกล้งหน่อยนะคะ ใครเอาหมอนมาไว้ตรงนี้ เฮ้ยถุงนอน ไม่ใช่เราอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่า เราจะไม่วางแบบนี้ แบบนี้คือคนที่เข้าไปไม่ได้ เชื่อว่า โอเคค่ะทุกคน ก่อนที่ มันจะมาเนี่ยอยากทำให้เจ้าของบ้านเซอร์ไพรส์นะคะ กลับบ้านมาแล้วบ้านตัวเองเป็นอะไร ก็ไม่รู้ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ ให้กลับบ้านมาเจอบ้านในสภาพที่สวยกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะคะ นี่แหละว้ายมาแล้วด้วย ทำงานเกาะ ขึ้นมาเจอแบบนี้ จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ขออนุญาตแอบก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมันเห็น ขออนุญาตหาอะไรมาบังตัวก่อนนะคะ เอาอีร้านนี้เลยวะมาแล้วงงทำไมบ้านกูเป็นแบบนี้เนี่ยใครเสือกทำอะไรกับบ้านกูเนี่ยทำไมอะ ลบก่อนแป๊บนึง แวบ ว้าว ไอศครีม โอ้โห โล่งเลยอะ โล่งเหรอมึง โอ๊ะ อะไรกันเนี่ยมองไม่เห็นเลยอะ จบ จบ เรามาต่อกันที่บ้านสีแดงนี่กันเลยนะคะ ขออนุญาตพูดแบบผู้ดีหน่อยนะคะ ขออนุญาตเอาถุงนอน อึ๊บ โอเค เพื่อความเนียนนะคะ ขออนุญาตตั้งแบบนี้ <laughs> เชื่อว่ามีคนอยู่ในบ้านอย่างแน่นอนนะคะ ทำอะไรดีนะ ให้เขาตกใจ นี่เรากันนะคะ อ้าย ใครทำบ้านฉันเนี่ย ตกใจ โอ้ว อะไรกันเนี่ย ใครทำบ้านอะไรฉันเนี่ย โอ้ โอ้ อะไรอะฉันปิดบ้านไม่ดีหรอ <laughs> ฉันปิดบ้านไม่ดีหรือไงเนี่ย เปิดประตูไปไหนแล้วก็ไม่รู้ น่าจะ ไปไหนอะ ไปไหนอะ ไปไหนของมันนะ ไปไหนของมัน ขออนุญาตรบก่อนเดี๋ยวร้องไห้ ออกจากบ้านเลยดิ งงสีบ้านมึงเป็นอะไร ใครทำอ่ะ ใครเป็นคนทำมาสารภาพมานะ ไม่บอกหรอก โอเคค่ะทุกคน ไปว่าเราบอกไปกันทำให้มันหลอนก่อนนะคะ ก่อนไปนี่ นี่ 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 มึงดูไว้ เบาๆนะคะทุกคน ตอนนี้เราแอบมาอยู่ในบ้านของมันแล้วนะคะทุกคน มันยืนอยู่หน้าเรานี่เองนะคะ มันยังไม่เห็นนะคะว่าเรามาแอบอยู่ตรงนี้ เราขอเปลี่ยนสถานที่นะคะทุกคน แต่เราขอ อยากเราเสกไม่ได้นะ เราต้องอยู่ใกล้กว่ามันมากกว่านี้นิดนึงนะคะทุกคน เฮ้ย ตื่นเต้นนะคะทุกคน มันจับไม่ได้นะ ขออนุญาตไปแอบหลังนี้แล้วกัน ตึ๊ด โอเคนะคะ มันยังมองไม่เห็น หรือว่ามันไม่ได้สนใจก็ไม่รู้นะคะ ก็ขออนุญาต ทำ อะไรให้มันตกใจนิดนึงนะคะ มียืน แล้วก็ขออนุญาตจุดพลุไปเลยนะคะ เพื่อส่งเสียงและเรียกร้องความสนใจนะคะ <laughs> เบาๆค่ะ คงไม่อะไรมากหรอกค่ะ <laughs> โอ้ my god งงเลยสิคะ <laughs> โอเคค่ะ อีกอันนึงก็น่าจะดีนะคะ อยากแอบไปใกล้ๆอีกจัง ไกลมาก ว้ายไกลมาก ถือปืนแล้วนะคะ ไอตัวกระโหลก โอเคค่ะทุกคนเหมือนมันจะไม่อะไรนะคะ งั้นไปบ้านหลังต่อไปกันเลยดีกว่าไหมคะ <laughs> แอบตั้งนานสรุปแล้วเขาไม่ได้เล่นด้วย <laughs> ไปบ้านหลังต่อไปกันเลยค่ะ โอเคทุกคน เขากำลังสร้างนะ ถ้าเราวิ่งเข้าไปแบบนี้จู่โจมมากๆเลยนะคะทุกคน เหมือนคนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมานะ เห็นเขาคุยกันว่าจะมาแต่งตัวอะไรกันนี่แหละ คนนี้น่าจะไม่รู้ โอเคค่ะ ขออนุญาตแอบตรงนี้ อุ๊ย ลงมาพอดีเลย ก็เจอม้าไปหน่อยสิ อุ๊ย ผิด โอเคค่ะ ตั้งม้าให้ดูนะคะ ตอนนี้เพื่อนก็แต่งตัว อยู่อย่าง อ้าว เพื่อนเรียกแล้วนะคะ เพื่อนเริ่มผิดสังเกตแล้วนะคะ ทำไมบ้านกูมีม้า2ตัววะด้านหน้าบ้านกูก็ไม่ได้สร้างนะคะ งงค่ะ บ้านกูมี2หลังเลยค่ะ <laughs> ลบเลยค่ะ ตกใจค่ะ โอเคค่ะทุกคน บ้านนี้ก็คือบ้านเดิมที่เรามาเมื่อกี้นะ มันไม่สนใจอะไรอยู่แล้ว ตอนนี้นะคะ เพื่อนยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยนะคะ และเพื่อนอีกคนนึงก็ลบบ้านทิ้งไปแล้ว พอรู้สึกว่า บ้านหลอนนะคะ อุ๊ย ตรงนี้ มีคนกำลังจะมาเช่าอยู่ใหม่นะคะ แล้วขออนุญาตแอบตรงตัวเพื่อนมันเลยนะคะ เพื่อนมันก็น่าจะไม่รู้สาเหตุหาอะไรเลยนะคะ ว่า บ้านเพื่อนนั้นมีม้าเข้าบ้านนะคะ ขออนุญาตเลยแล้วกันนะคะ รถเข้าไปเลยในบ้านนี้นะคะ ว้าย รถแดง รถแดง รถแดงทุกคน เป็นไงทุกคน ทุเรศมาก ทุเรศมาก โอ้ยทำไมบ้านฉันเป็นอย่างนี้นะ มึงเอาออกไปเลยนะรถมึงเนี่ย บ้านกูเนี่ย โอ้ย บ้านกู โอ้ย เสียงดังมาก โอ้ย บ้านกูเป็นแบบนี้เลย อุ๊ย เขาเรียกกันนั่น โดนแบนเลยค่ะทุกคน โกรธแค้นเกลียดมากเลยนะคะ มันแบนเราทุกคน ได้ ได้ ได้นะ ยังไงรถฉันก็อยู่ในบ้านแก ขออนุญาตเขียนหน้าบ้านเลยแล้วกันนะคะทุกคน <laughs> เขียนที่มันแบบน่ารักน่ารัก ไม่หยาบแล้วก็ มันน่ารักอะค่ะ <laughs> ไม่ฮ่าฮ่าดีกว่า ฮ่าฮ่านี่คือเยาะเย้ยมาก เชยมาก เขียนว่าอะไรดีอะ คิดไม่ออกเลยอะ บ้านนี้ บ้านนี้ ไม่กิน บ้านนี้ ชอบกินเหา จบ โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ หนูมือใหม่เพิ่งทำ YouTube สดๆร้อนๆเลยนะคะ แต่ก็ขอบคุณนะคะที่ทุกคนชอบคลิปของหนู ฝากไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย